So <coughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงก็ไม่รู้นะ แล้วผมกำลังกินข้าวอยู่ นี่คือข้าว มื้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อร่อย ปะ <coughs> กินต้มยำกุ้ง แล้วก็ อะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ กรรเชียงอ่ะ กุนเชียง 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 เออ กรรเชียงนั่นว่ายน้ำ กุนเชียงไหมใช่ป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ กุนเชียง ฟังดูถูกเลย สวัสดีครับ กรรเชียงใช่ <laughs> เมื่อไข่เจียว ไข่เจียว กรรเชียง <coughs> แล้วก็ต้มยำกุ้ง อร่อย ไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆมานานนะฮะ That's a lie. Yo, Romeo, what's up, bro? <laughs> กุนเชียงไหมล่ะลูก <laughs> Romeo, I miss you, bro. How are you? I'm bored as hell, bro. Bro, you should come to my place. <clears throat> Quite a long flight though. But are you still watching? I don't know if you're watching. Oh, you are. Look, look. You can come to my house. I'll show you. This is my crib, bro. I have a dog as well. That's my dog, homie. That's my house. If you want to come, bro. Yeah, I'm good, bro. <clears throat> Wait, where are you right now? You in America?
แต่ยี่เห็นพี่น้ำตาลมาแล้ว อืม อืม มันไปละ คืนนี้เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีไลฟ์กับพี่วูดดี้ คืนนี้โย่พี่ลูกอุตส่าห์วิลลี่ คอปเตอร์หาย โรมิโอหาย <laughs> โรมิโอไปแล้ว <coughs> แต่กี้มาดูแป๊บนึงนะ โหยน่าจะจอยแต่กี้ ลืมไม่เป็นไรครั้งหน้าครั้งหน้า แฟนคลับจะได้เห็นกัน แฟนคลับไทย กินข้าวเออลืมพูดเยอะ ขอกินข้าวก่อน พี่น้ำตาลเป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ นี่ช่วงนี้เล่นกล้ามนะเนี่ยเริ่มขึ้นละเห็นปะเห็นปะอกเริ่มขึ้นละ เจ้านายไปไหนน่าจะอยู่ในห้อง เบื่อมากเหมือนกันเลยพี่ แต่คนเชื่อได้ว่าทุกคนเบื่ออยู่ตอนนี้ You know Indonesia? Yeah, of course I know Indonesia, man. <laughs> กินไรน้องสวัสดีครับพี่ซันกิน กรรเชียงเอ้ยกุนเชียงเอ้ยไม่รู้อ่ะกรรเชียงหรือกุนเชียงไม่รู้สับสนมากเลย อะไรสักอย่างเนี่ยมันเรียกว่ากันเชียงกุนเชียงเหรอเอ้ยไม่รู้อ่ะลืมอีกแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็ข้าวไข่เจียว กรรเชียงกุนเชียงเหมือนกันแหละ ทำอะไรมั่งคะบ้างเหรอมั่งเลยนะ กุนเชียง <laughs> ไม่เพราะที่อังกฤษเขาจำไม่ได้มันไม่รู้เรื่องอะไรอะฝรั่งก็เคยถามนะ คุณก็ backstroke ขุนเชียงอร่อยกว่าเฮ้ย ฟันสวยนี่ไม่ได้ใส่ <coughs> ไอ้นี่เลยอะ Invisalign เพราะทำหาย แล้วก็ ไม่กล้าออกจากบ้านก็เลยแบบไปซื้อเอ้ยไม่ใช่ไปซื้อไปหาหมอไม่ได้ก็ หมอฟัม กักตัวอยู่บ้านเพราะผมกลัวทุกอย่างเลยตอนนี้ผมพารานอยมาก ผมขออนุญาตไอได้ไหมแต่ผมไม่ได้ป่วยนะ ผมแค่อยากไอแต่ผมกลัวทุกคนแบบ <laughs> ตื่นเต้นแบบโอ๊ยเจ้าขุนไอ ขอไอทีนึง <coughs> โอเค ไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วย โอเคกินเสร็จแล้วคุณจะเอ็นหยุดไลฟ์นะ ขอกินนี่กัน เปิด YouTube Channel ดีกว่า แล้วก็แบบทำมักแบงอ่ะมันเรียกว่าอะไรมักแบงใช่ไหม แล้วกินกันโชว์ ขำอะไรกันอ่ะ เบลอไปละ <coughs> Alright, I might go, man. See you guys. Be left-handed now. <laughs> Alright, bye bye.